ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม นี่เราก็อยู่กันในรายการ Big Review Cat Game นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยครับแม่งโคตรอยาก อัดคลิปเลยมาครับ วันนี้ก็ได้อัดมาครับมาครับกดตรงนี้ไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม แมวกินหนู หนูกินแมว แมวกินหนูนะครับ กดนี้ไปครับ ดูรูปมันละจากหลังดูท่าทางมันละแม่งหน้าโหดมากครับ แม่งเลือดสาดอ่ะ โอ้โห นะครับ มาละโอ้แม่ง โอเคครับ ไป โอ้โหมึงตาโตเนี่ย เชยกินแล้วมึงกินยังไงเนี่ย โอ้โหไอสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอสัตว์เลือดสาดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอสัตว์เลือดสาด แมวมึงโหดขนาดนั้นเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหมึงอะไรกันนี่ โอ้ no เอาอะไรกันนี่ โอ้มึงไม่ไหวเลยนะ เฮ้ย มึงไอ้สัตว์เลือดสาด โอ้โหไอ้สัตว์มึงโหดมาก โอ้โหเอ้า แมวเป็นอะไรของมันวะ โอ้โหไม่ไหวแล้ว มึงโหดขนาดนั้นเลยวะ โอ้โห แล้วกินยังไงวะกูยังงงเลย มึง ตาแตกอ่ะโอ้โห ไอ้สัตว์มึงโหดมากอ่ะโอ้โห ไอ้สัตว์หมายังแดกกระจายอ่ะโอ้โหมึง โอ้โห แมวหัวหลุดอ่ะโอ้โห อะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่เลย โอ้โหแม่ง โอ้โหกินกันอย่างกับบอยแบนด์เลยนะ โอ้ไอ้สัตว์มันไม่ใช่แล้ว เฮ้ยมันไม่ใช่แมวแล้ว มันเป็นแมวในตำนานแน่เลยอ่ะ โอ้โห มึงโหดมากเลย โอ้โหเลือดสาด ไอ้เหี้ยเลือดสาด โอ้โหมึง สัตว์เนี่ย หมาตาแตก อือหือ อือหือ โอ้มึง เหี้ย นี่ตัวเหี้ยอะไร เหมือนตัวเหี้ยเอ้ยเหมือนตัวไอ้นี่เลยโอ้โหมึง ดูจากหน้าตาแล้วมึงน่าจะใช่แล้ว ตัวเงินตัวทองว่าตัวเหี้ยไหมเนี่ยโอ้โหไม่ไหวครับ อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยแมวมึงก็โหดจัง มันเป็นแมวในตำนานแน่เลยอ่ะ โอ้โหครับ มันเป็นวันในตำนานแน่เลยอ่ะโอ้โหเลือดสาดติดกำแพงหนูครับโอ้โห และเมื่อไหร่ โอ้โหมึงนานมากครับตานี้30ตัวเข้าไปแล้วอ๋อเป็นไร อือหือก็ไม่ใช่เลย โอ้โหมึง สัตว์แมวแม่งโคตรโหดอ่ะ เลือดสาดอ่ะโอ้โห โอ้โหหนู อือหือโอ้โห ไส้แตกอ่ะโอ้โห เหี้ย ไม่ไหวอ่ะ มึงโหดไปแล้ว เอ้าเป็นไรวะ โอ้โห เวลาจะหมดเหรอ โอ้โหมึง พอเฮ้ย ไอ้สัตว์ กินหัวหลุดเลย โอ้โหมึง ตอนแรกเริ่มเกมมาเห็นตัวขาวนึกว่าจะน่ารักอ่ะไอสัตว์ไม่ใช่แหละโอ้โหมึง โหดอ่ะไอสัตว์ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ แล้วมึงจะพวกมึงจะมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย อ๋อ อ๋อ อะไรวะ จะค้างทำไมเนี่ย เอ้าเหี้ยอะไร โอ้โหวันนี้ไม่ไหวแล้วครับ ขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคน